พ่อก็รู้ว่าแม่ป่วย แต่พ่อก็ยังจะทิ้งแม่กับนนท์ไป เงินสักบาทก็ไม่ทิ้งไว้ให้พวกเรา แล้ววันนี้พ่อจะกลับมาทำไม
เราอยู่กันสองคนมานานแล้วครับ ถ้าพ่อจะกลับมา ผมจะให้แม่เป็นคนตัดสินใจ
ขอโอกาส พ่อนะแม่ ช่วยขอร้องแม่ให้พ่อหน่อยสิ
ผมเข้าใจความรู้สึกของแม่ดีครับพ่อ แม่คงรู้สึกเจ็บปวด เพราะผมเองก็เจ็บปวดเหมือนกัน
เฮ้
พ่อ
ย
พ่อ อย่าทิ้งแม่กับลูกไปเลยนะพ่อ แม่ขอร้อง
นี่มึงจะให้กูเลี้ยงพวกมึงไปจนตายกันเลยหรือไงฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่อ แต่แม่เป็นห่วงพ่อนะ กลัวพ่อจะโดนผู้หญิงหลอก
กูไม่ได้โง่ขนาดนั้น ขอกูไม่มีความสุขบ้างเหอะ
แล้วผมกับแม่ไม่ใช่ความสุขของพ่อเหรอครับ
กูเลี้ยงพวกมึงมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะ ต่อแต่เนี้ยพวกมึงคงต้องหาเลี้ยงตัวเองกันบ้างแล้วล่ะ
พ่อ พ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อ
แม่ แม่อย่าเสียใจไปเลยนะครับ ต่อไปเนี้ย ผมจะดูแลแม่เอง
อืม
ป๋าขาป๋าจะมาอยู่กับหนูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะป๋าแต่ว่าป๋าต้องซื้อคอนโดแล้วก็ซื้อรถให้หนูด้วยนะ
อืม
เพื่อพิสูจน์ว่าป๋ารักหนูจริงๆอ่ะ
เอ้าก็นี่ไงป๋ามาถึงหน้าสำนักงานแล้ว
งั้นไปซื้อเลยไหมคะ
ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อน หนูต้องสัญญาก่อนนะ ว่าหนู จะไม่ทิ้งป๋า
อืมสัญญาสิคะป๋า หนูจะไม่มีทางทิ้งป๋าแน่นอน ถึงป๋าแก่ไปเนี่ย หนูก็จะดูแลป๋าเป็นอย่างดีเลยนะ
นี่ ป๋าคิดไม่ผิดจริงๆนะเนี่ย ที่มาอยู่กับไหมอ่ะไหนมาจุ๊บสักทีจุ๊บสักที
อืม
ไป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 ดูเลยไปดูเลยเลือกห้องเลยลูกไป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  อืม
ฮัลโหลพ่อครับ นี่นนท์เองครับพ่อ
แกโทรมาทำไม อย่าบอกนะ ว่าจะขอตังค์อ่ะ
ตอนนี้แม่อยู่โรงพยาบาลครับ ต้องใช้เงินผ่าตัดด่วนเลยครับพ่อ
โอ้ย แล้วแกโทรบอกฉันทำไม ฉันออกจากบ้านนั้นมาตั้งนานแล้วแล้วฉันก็เลิกกับแม่แกแล้วด้วย
แต่ตอนนี้แม่ป่วยหนักเลยครับพ่อ
ก็ให้มันตายตายไปเลยจะได้ไม่ต้องหาเงินมารักษา แค่นี้นะไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะ
พ่อ พ่อครับ กลับมาแล้วครับ
เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับแม่ แล้วแม่กินข้าวยังครับ
แม่รอนนท์อยู่น่ะ จะได้กินพร้อมกัน นนท์ลูกแม่เนี่ย เก่งมากเลยนะลูกรู้ไหม
ถ้านนท์ไม่เก่ง ถ้านนท์ไม่เข้มแข็ง แล้วใครจะดูแลแม่ล่ะครับ แม่คิดถึงพ่อเหรอครับ
แม่แค่คิดว่า ทำไมพ่อเขาใจดำกับเราเหลือเกิน พ่อเขาเกษียณมาได้เงินตั้งหลายล้าน แต่เขากลับทิ้งพวกเราสองคนไป
แม่ไม่ต้องคิดมากนะครับ แม่คนเดียวนนท์เลี้ยงได้ แล้วแม่ก็ไม่ต้องคิดถึงพ่อด้วย เพราะยังไงพ่อก็คงไม่กลับมา
นนท์คิดว่า พ่อเขาจะมีความสุขดีหรือเปล่าลูก
ผมไม่รู้หรอกครับแม่ ผมรู้ว่าผมอยู่กับแม่แล้วมีความสุข แค่นั้นก็พอแล้วครับแม่ ไปกินข้าวกันครับ
ไป ไป ไป
ออกไปเลยนะไอ้แก่มึงออกไปจากห้องกูเดี๋ยวนี้ออกไป
ไหม ไหมไล่ป๋าอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมกูจะไล่ไม่ได้ เย็นเนี้ยผัวใหม่กูจะย้ายเข้ามาอยู่กับกูแล้วมึงต้องออกไปเดี๋ยวนี้
ห้องนี้ป๋าเป็นคนซื้อนะไหม
แล้วไง มึงเป็นคนซื้อแต่มันเป็นชื่อของกูมึงไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นไอ้แก่ออกไป
ป๋าไม่มีที่ไปอะไหม
ก็เรื่องของมึงมึงจะไปตายหาที่ไหนก็ไปเลยไป หรือมึงจะให้รปภมาไล่ฮะ ยังอีก ออกไป เอาของของมึงออกไปเลยนะ
ไหม ไหมไล่ป๋าอย่างเงี้ย
เร็วๆสิ ไม่ต้องมองหน้าเลยเอาไป ไอ้แก่เอ้ย
หนูต้องสัญญาก่อนนะ ว่าหนูจะไม่ทิ้งป๋า
สัญญาสิคะป๋าหนูจะไม่มีทางทิ้งป๋าแน่นอนถึงป๋าแก่ไปเนี่ยหนูก็จะดูแลป๋าเป็นอย่างดีเลยนะ
อืมนี่ป๋าคิดไม่ผิดจริงๆนะเนี่ย
ให้ไหมสั่งเองคนเดียวเลยดีไหมคะ
ได้เลย
ไหม ทำไมทำอย่างเงี้ยแล้วไอ้นี่เป็นใครอ่ะ
ฉันต้องถามแกมากกว่าว่าแกเป็นใคร
ไหม ไหมบอกเขาไปดีว่าป๋าเป็นใคร
โอ้โหไอ้แก่มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไป เนี่ยพี่นัทผัวใหม่ฉันเองอะ
ไหมทำไมไหมทำกับป๋าอย่างเงี้ย
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ หรือแกอยากโดนผัวฉันกระทืบ
มึงจะไปดีๆหรือว่าให้กูกระทืบมึงให้แกสมองเสื่อม
เอออย่าทำฉันเลยจ้ะ ไหม
ไปสิ และที่หลังอย่ามาวุ่นวายกับฉันอีกนะ
ไป
ไป ไม่มีอะไรค่ะ
เฮ้ยลุงลุง ลุงครับ เอ้า พ่อ
นนท์
พ่อเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะครับ
พ่อ พ่อพ่อโดนผู้หญิงคนนั้นมันทิ้งแล้วนนท์ พ่อไม่มีที่ไปนนท์
โหพ่อแต่พ่อมีเงินตั้งหลายล้านนี่ครับพ่อจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้อะ
ไม่เหลือแล้วลูกมันหมดแล้ว พ่อให้ก็ไปหมดแล้วอ่ะ
พ่อ แล้วพ่อจะทำยังไงต่อครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก กินข้าวเลยไหมวันนี้แม่ทำของโปรดนนท์ไว้ด้วยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
พ่อขอกินข้าวด้วยคนได้ไหม
พ่อ
คือ นนท์เจอพ่อโดยบังเอิญนะครับแม่
แล้วนนท์พาพ่อมาทำไม
พ่อเขาจะขอมาอยู่กับเราด้วยอะครับแม่
พ่อขอโทษนะแม่ ที่พ่อเคยทิ้งแม่กับนนท์ไปอ่ะ
แม่ไม่รับคำขอโทษ พ่อรู้ไหม วันที่พ่อทิ้งเราสองคนไป พวกเราต้องลำบากกันแค่ไหน เงินจะซื้อข้าวกินยังไม่มีเลย
ตั้งแต่ที่พ่อทิ้งพวกเราไปอ่ะ ผมก็ต้องเลิกเรียนหนังสือ ออกไปทำงานเพื่อหาเงินมารักษาแม่
พ่อก็รู้ว่าแม่ป่วย แต่พ่อก็ยังจะทิ้งแม่กับนนท์ไป เงินสักบาทก็ไม่ทิ้งไว้ให้พวกเรา แล้ววันนี้พ่อจะกลับมาทำไม
เราอยู่กันสองคนมานานแล้วครับ ถ้าพ่อจะกลับมา ผมจะให้แม่เป็นคนตัดสินใจ
ขอโอกาส พ่อนะแม่
คงไม่ได้หรอก เพราะแม่คงทนทำใจเห็นหน้าพ่อไม่ได้
นนท์ ช่วยขอร้องแม่ให้พ่อหน่อยสิ
ผมเข้าใจความรู้สึกของแม่ดีครับพ่อ แม่คงรู้สึกเจ็บปวด เพราะผมเองก็เจ็บปวดเหมือนกัน
ตกลง พ่อคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ใช่ไหม
ผมว่าแม่พูดชัดเจนแล้วครับพ่อ
งั้น ไม่เป็นไร งั้นพ่อไป